ไม้เมล็ดสวยๆ LB hybrid นะคะ อันนี้คือแบบ เพาะเมล็ดมาชุดหนึ่งอะรอบหนึ่งเงี้ยหลายๆร้อยเมล็ดหลายๆร้อยพอตเลยดีกว่า ได้สวยๆไม่กี่ต้น พี่บูลบอกว่าถ้าทำบุญมาดี ก็จะได้ด่างดีเยอะๆ สงสัยต้องไปทำบุญเพิ่มละค่ะ เพราะว่าปีนี้ได้ไม่เยอะเลย บางต้นเริ่มออกดอกแล้ว มานั่งลุ้นกันต่อค่ะ เพราะการเพาะเมล็ดทำให้เราได้ลุ้นตลอดค่ะ
เขาไอ้นี่
สวยไหมสวยไหม
ไม่สบายเงี้ย